เกิดขึ้นเยอะแยะมากมายก็สามารถดูรายการนะคะเครื่องรางกับหน่อยเนี่ยต้องบอกว่าหลายรายการมากๆเลยอ่ะลืมบอกแล้วก็นะคะนาฬิกาสุดท้ายแล้วลืมนะคะนาฬิกานะคะมีคนทักเข้ามาเยอะมากว่าพี่หน่อยจัดโปรวันที่10เดือน10ให้ต่ออีกได้ไหมหนูอยากได้ คือต้องบอกว่านาฬิกาของหน่อยนะคะเป็นนาฬิกาที่ให้ pre-order ราคาปกติ 1,290 บาทกรรไกรเราอยู่ไหนน้อนะคะจะให้สาธิตให้ดู ไม่เป็นไร นะคะเอาอีนี่ก็ได้ เอาอีสายชาร์จแบตเนี่ยแข็งๆเนี่ยนะคะคือต้องบอกว่านาฬิกาของหน่อยนะคะให้ pre-order เราของ 14 วันแล้วก็ต้องบอกว่าได้รับการตอบรับดีมากตอนนี้มียอด pre-order ทะลุ 500 เรือนไปแล้วแล้วคือต้องบอกว่ามีจำกัดในการเปิดราคาโปรโมทเนี่ยอยู่ที่ 999 แล้วปิดไปแล้วปรับขึ้นไปแล้วแล้ววันนี้มีคนทักมาเยอะมากว่าโปร 10/10 พี่ลดให้หนูนะหน่อยได้ไหมอะไรอย่างนี้ก็เลยจะปล่อยให้วันนี้ 10 เรือนเท่านั้นที่จะได้ราคานะคะเปิดตัว 999 เดี๋ยวดูความพรีเมียมของมันทำไมคนถึงนิยมนะคะแล้วก็ pre-order แบบรวดเร็วขนาดนี้ อันนี้ค่ะ อันนี้เป็นสายชาร์จแบตเนาะหัวเป็นเหล็กแบบนี้ใช่ไหมคะเดี๋ยวหน่อยจะสาธิตให้ดูเนาะขูดหน้าจอให้ดูเลยได้ยินเสียงใช่ไหมคะหน้าจอไม่เป็นรอย ยังไม่พอนะคะกันน้ำนะคะกันน้ำกันเหงื่อกันฝนนะคะแล้วก็กันน้ำมีการทดลองได้30 เมตรนะคะหน้าปัดนะคะเป็นองค์พ่อปู่พญานาคนูนขึ้น3มิติแบบนี้เลยแล้วก็ฝังเพชรรอบแบบนี้ นะคะฝังเพชรรอบเข็มแบบนี้เลยนะคะมีหลายแบบให้เลือกมากมีสายหนัง PU ที่หน่อยใส่อยู่มีอะไรนะสายสีทองสีเงินมีให้เลือกถึง9แบบแล้วก็ปล่อยแค่10เรือนนะคะ10เรือนเท่านั้นที่จะได้ราคา999ถ้าหมดนี้ไปคุณจะไม่ได้ราคานี้แล้วนะคะรีบเลยนะ10เรือนเท่านั้นนะคะอ่ะเราจะมาปล่อยรัฐบาลแล้วพี่เขาบอกว่าน้องหน่อยพี่ง่วงแล้วนะคะมานะคะเราพร้อมกันเรียบร้อยแล้วใช่ไหมเดี๋ยวหน่อยนะคะจะเขียนให้แล้วก็ให้แคปหน้าจอกันนะ ใครสนใจเช่าบูชาเครื่องรางนะคะบอกได้เลยว่าไม่เคยจัดโปรพิเศษแบบนี้มาก่อนไปถามสกลุ่ม VIP ได้โหลดนะคะไปถามโหลดว่าเคยแจกลายขนาดนี้มาก่อนแล้วคือต้องบอกว่าอะไรอะทูบอะ วันที่10เดือน10จำกัดแค่110ชุดล่อไป300-400ชุดเกินก็เกินไปอ่ะนะคะปากกาอยู่ไหน มานะคะปล่อยรัฐบาลไทยก่อนนะ หน่อยจะเน้นให้นะคะว่าตัวไหนเป็นตัวที่หน่อยชอบที่สุดนะคะแล้วรู้สึกว่าตัวเนี้ยมันต้องมา2ตัวล่าง มั่นขนาดนี้เลยนะ อ่ะนะคะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นอันนี้เป็นความในใจของหน่อยแล้วมันก็ประจวบเหมาะกับอะไรหลายๆอย่างที่แบบว่าราศีมังกรเกิดวันพุธนั่นนี่แล้วก็เปิดเลิกเปิดใช้ตั้งแต่รอบที่แล้วแล้วที่เข้า3ตัวหมุน4ครั้งก็เลยรู้สึกว่ารอบเนี้ย ต้องมา3ตัว จริงๆนะคะคือต้องบอกช่วงนี้ปังมากโอ้โหมีคนมาติดต่องานอะไรเยอะแยะเลยคือแบบดีสุดๆก็ขอให้นะคะได้รวยได้เฮงได้ปังไปด้วยกันเด้อขอได้มีโชคมีลาภปังด้วยกันอยากให้ FC ปังๆได้ปลดหนี้กันนะคะ รัฐบาลไทย ป้าจะบอกว่าปากกาก็ไม่มี เอาไอ้นี่เขียน เอาดินสอเขียนคิ้วเขียนเมื่อวันที่16เดือน10นะคะทวนให้หมดเลยนะมีเลขฝันแล้วก็เลขสูตรนะคะ เลขฝัน มีคนมาบอกเลย298เด้อว่าสันว่า เพื่อนบอกนะในความฝันไม่รู้ว่าจะแม่นเหมือนเดิมหรือเปล่าเลขสูตรนะคะเคาะได้นะคะ เลขสูตรเคาะได้370นะคะ อ่ะ ชอบที่สุดเลยชอบคักชอบแน่ ชอบอีหลีอีหลอคือ98บ้านนิดหน่อยเลขพารวยระวังเลขตัวนี้ตัวเดียวคือระวังเลข6กระดกเป็นเลข9มานะคะเดี๋ยวหน่อยจะให้ทาง TikTok แคปก่อนแล้วถัดมาเป็นแฟนเพจนะคะแฟนเพจตอนนี้ยอดแชร์เท่าไหร่แล้วลูกน้องปอบอกพี่หน่อยน้องปอบอกพี่หน่อยอ่ะอันนี้คือ LINE แอดสำหรับใครที่สนใจจะซื้อ lottery ไม่แน่นะคะรางวัลที่1อาจจะมาเอาใบนี้เขียนด้วย ยอดแชร์เท่าไหร่แล้วปอ ยอดแชร์เท่าไหร่แล้ว มาค่ะพร้อมนะ TikTok พร้อมนะ TikTok พร้อมนะคะเดี๋ยวหน่อยจะให้แคป มันใหญ่มันจะแคปได้ นะเดี๋ยวนะเดี๋ยวลองดู อ่ะ นะคะอึ๊บนะเลขฝันเพิ่นมาบอก298ว่าสั่น เลขสูตรคิดได้370ชอบที่สุดเลย98ชอบมาก นะคะชอบมาก อ่ะนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 9นิด9หน่อย9จอย9จิตมีหลายสเต็ปพร้อมอ่ะ10นะคะอุยปวดแขน นะคะถัดมาแฟนเพจเตรียมตัว218แชร์น่ารักมาก FC ของหน่อยอย่างเงี้ยค่อยมีกำลังใจในการแบ่งปันหน่อยแหม นะคะมาพร้อมค่ะนะคะพร้อมพร้อมพร้อม นะคะ อ่ะนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 9นิด9หน่อย9จอย9จิต10นะคะอ่ะเด้อเด้อเด้อนะคะอ่ะแล้วท่านใดนะคะที่อยากจะได้นะคะเลขตุ๊บก็รอดูอีกทีนึงนะคะตุ๊บนั้นน่ะจะลุ้นได้ทั้งออมสินแล้วก็ไทยเข้าออมสินมา3งวดติดแล้วแล้วก็เข้าไทยด้วยนะคะ เข้าไทยด้วยเด้อแล้วก็ลองมาลุ้นดูวันที่14นะมันจะตรงกับเลขฝันอีกไหม เลขฝันอี298จะตรงกันไหมนะคะมันจะตรงกันไหมเรามาลุ้นกันวันที่14นะคะหน่อยจุดธูปวันไหนนะขอทวนอีกทีหนึ่ง เราจะเจอกันวันที่เท่าไหร่15 16 17 18หน่อยไม่ได้ไลฟ์4วันเลยเข้าคอร์สเรียนออนไลน์เราจะเจอกันในวันจุดตุ๊บวันไหนชอบความเป็นพี่ที่หน่อยบอกอีสาน <laughs> ชอบนะคะคนอีสานเนาะนะคะคนอีสานเนาะนะคะอ่ะเราจะเจอกันวันไหนน่ารักมากๆเลยวันที่14เวลา สองทุ่มครึ่ง เวลาเดิมนะคะเวลา สองทุ่มครึ่ง เวลาเดิม นะคะขอดูนาฬิกาหน่อยค่ะราคาเท่าไหร่คะนะคะได้ค่ะนะคะว้ายเจ้าคือผึ่งหมามันบ่แม่นมันเต็มไปแล้วบ่10 เดือนน่ะนะ